โอเคขอบคุณทีมงานมากๆนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ใส่งานกันเต็มที่นะครับ ช่วงเช้าได้สองตัวนะครับ ตัวด้านซ้ายและตัวด้านขวานะครับเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะไปฝั่งนู้นสุดยอดมากๆเลยนะครับทีมงานจัดไปสี่ตัว วันหนึ่งปีนป่ายกันทั้งวันเลยนะครับวันนี้ ด้านบนนั้น สำเร็จแล้ว ครับผมวันนี้เรากลับมาที่สะพาน Balance Cantilever Bridge ในส่วนของ Pier Table จุดที่สองเนี่ยนะครับตอนนี้ผมได้ติดตั้งตัว Bottom Platform ทั้งสองฝั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ งานต่อไปของเราก็คือการที่เราต้องใส่ตัวปีกนะครับเขาเรียกว่า Wing Form คือ Formwork ตรงปีกแล้วก็ส่วนของ Outer Form ก็คือ ตัว Formwork ด้านด้านข้างตัวด้านนอกนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ใส่ไม้อัดแล้วก็เราก็เริ่มลงเหล็กพื้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ตอนนี้เราทำอะไรไปบ้างนะครับเพราะว่า ตอนนี้กระบวนการก็เริ่มสู่ส่วน ของงานประกอบ formwork ด้านปีกแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันนะครับผมประกอบข้างล่างกัน ครับตรงนี้ก็เป็น wing form นะครับที่เราได้ทำการ assembly แต่เรายังไม่ใส่ไม้อัดนะครับเพราะว่าไม้อัดเราจะใส่หลังจากที่เราไปวางข้างบนแล้วนะครับ นี่ครับ wing form เราประกอบไว้ที่พื้นด้านล่างนะครับ มันจะมี frame นะครับแล้วก็มีตัว แบบด้านบนเป็นสองส่วนนะครับ นี่ฮะ ครั้งที่แล้วเราทำนะครับผมเห็นไหมฮะเราจะใช้ตัว shim เนี่ยเป็นตัวปรับระดับตามแบบเลยนะครับเนี่ย shim โดยใช้ ไม้ timber นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น timber ที่ใช้ shim ระดับนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผม จะเอาบาร์มาใส่แล้วก็Loctite ไว้นะครับกำลังไปเอา วัสดุมานะครับ ครับตอนนี้เรากำลังติดตั้ง wing form อยู่ครับวิธีการก็คือเราต้อง insert ตัวฟอร์มนี้เข้าไปใต้ปีกของ segment นะครับโดยใช้ผู้ชำนาญการนะครับตอนนี้กำลังติดตั้งเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับ ตอนนี้ติดตั้งใต้ปีกแล้วนะครับทีมงานกำลังดำเนินการ เอาแบบเข้าไปใต้ปีกนะครับเดี๋ยวจะมีการดึงบาร์ล็อกนะฮะ <laughs> รอมาแล้ว
ป๋าขอสวิงซ้ายต่อป๋า
เออใช่ขอขอถอยหลังมา
ผลยังเร็ว อีกหน่อยหน่อย
โอเคครับ
โอเคแล้วก็นอนบูมนอนบูมนิดเดียวนอนบูมเบสนอนบูมเบส สวัสดีครับข้างหน้าผมนี่คือคุณหลอดนะครับเป็นทีม erection ของเรานะครับกำลังใส่บาร์อยู่ครับตอนนี้ อืมเราอยู่ที่ความสูงประมาณเท่าไหร่นะยี่สิบเมตรได้ไหมเนี่ย
น่าจะได้อยู่อีกอีก
ได้ยี่สิบเมตร
ยังไม่ทะลุเลย
ก็คือตอนนี้เราอยู่บนที่สูงประมาณยี่สิบเมตรกับทีมงาน หลอดปอดเหล็กนะครับ ทำงานด้วยความโหดเหี้ยมมากครับวันนี้ เหงื่อแตกเหงื่อแตน นี่ครับไปอยู่ใต้แบบนะฮะ นี่ก็เป็นตัว roller ตรงนี้โอ้โหมองไม่เห็น นี่ใส่บาร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ทะลุยังครับ
รู้แล้วพี่เหลือสองเกลียวสามเกลียว
เอาทะลุแล้วครับ ขออีกสามเกลียว นะอันนี้เราก็จะดูว่ามันทะลุไหมเนี่ย
อีกหน่อยอีกหน่อย ทีเดียว
เนี่ยบาร์แล้วก็มัน
อ๋อ โอเคพี่ แล้ว
โอเคเรียบร้อยครับผ่าน แล้วก็เดี๋ยวปรับเดี๋ยวเราปรับระดับให้เรียบร้อยแล้วก็ปลดเครนนะครับ
ตอนนี้ย้อนกลับมารอได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วครับโอเคยังมารอเลย อันนี้ระดับเราก็โอเคนะครับเนี่ย เราทำงานแบบมืออาชีพจริงๆนะครับเพราะเราอยู่กับ งานโดยตรงเลย ตอนนี้เราใส่บาร์ครบแล้วนะครับสี่ตัว <laughs> ครบนะครับใส่บาร์ครบ <laughs> overhang ไว้นะครับสองตัวนี้นะ เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะไปฝั่งโน้น นะครับ โอเคขอบคุณทีมงานมากๆนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ใส่งานกันเต็มที่นะครับ ช่วงเช้าได้สองตัวนะครับ ตัวด้านซ้ายและตัวด้านขวานะครับเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะไปฝั่งโน้น โอเคครับตอนนี้เราใส่ฟอร์มไปสองตัวแล้วนะครับ โอเคเรามาชมบรรยากาศภาคอากาศมากนะครับ ภาคอากาศยานนะครับเราขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ทางฝั่งโน้นเราใส่ wing form นะครับ ตรงโน้นฝั่งนี้ใส่ wing form นะเดี๋ยวตอนบ่ายจะมาใส่ฝั่งนี้นะครับ ไปตรงไว้นี่นะ ครับตอนนี้เราได้ติดตั้ง wing form ก็คือปีกครับ formwork ที่ปีกนะครับไปได้สองตัวแล้วนะครับ ใช่ ตอนนี้เราต้องปิดถนนนะครับรถติด ต้องขอขออภัยด้วยนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ นี่ก็รถก็ต้องจอดเบรกไว้ก่อนนะครับ เพื่อเรายกติดตั้ง โอ้เราเหนื่อยกันมากแล้ววันนี้ คือการทำงานเนี่ยมันต้อง ถึงลูกถึงคนนิดนึงนะสำหรับผมว่ามันชอบความสนุกมากกว่า นะครับอย่าลอกเลียนแบบเลยนะครับมันเป็นความสามารถเฉพาะตัว มันเป็นความชอบเฉพาะตัว จะหล่อก็เหมือนกัน โอเคครับวันนี้เราติดตั้ง formwork ตัวปีกนะครับ ผมอยู่ใต้ตัวปีก segment เลยเนี่ย นี่ครับ อืมนี่ครับจะหลอดเสร็จยังจะหลอด
ยัง กำลังหมุนกำลังหมุน
โอเคกำลังหมุนกำลังหมุน อันสุดท้ายแล้วครับตัวนี้ ปีกทั้งหมดของเราถูกติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ปีกตัวสุดท้ายของเรานะครับ top slab ตัวปีกนั่นแหละ ดึงหน่อย ดึงพี่ดึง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  ดึงนี้ดึงนี้ มาติงมาติง <laughs> โอเค final สุดท้ายแล้วครับ
พรีเมียมโปรสตูดิโอ
นี่ครับ เราติดตั้ง wing form คือปีกแบบปีกนะครับ
แดงไปเลยเรียบ
ทั้งครบแล้วนะครับ สวยงามมากครับ Formtraveller ตัวที่สองของเรานะครับที่ติดตั้งตัว wing form ไปเมื่อวานนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะใส่ตัว side form นะครับ ฟอร์มด้านข้าง เราจะได้เริ่ม ใส่ไม้อัดแล้วก็เริ่มลงเหล็กนะ โอเคตอนนี้เรากำลังติดตั้งตัว side platform หรือว่าฟอร์มด้านนอกนะครับ outer formwork นะครับ ขึ้นไปแล้วครับแผง ตอนนี้ก็กำลังสลับ เอา formwork เข้ามาด้านในนะ ทำไมรู้สึกเช้านี้มันมันมึนงงๆไงทุกคนน่ะ <laughs> โอเคใส่ฟอร์มตัวหนึ่งใส่นะครับ ครับตอนนี้ผมและทีมงานได้ใส่ตัว outer เอ่อ outer formwork ครับตัวนี้ เราได้ใส่ outer formwork ทั้งสองตัว เรียบร้อยนะครับ เมื่อวันก่อนนั้นเราใส่ตัว wing นะครับ เมื่อก่อนนั้นเราใส่ตัวปีกนะครับวันนี้เรามาใส่ตัว outer formwork นะครับ ตัว formwork ด้านนอกนะครับแล้วฝั่งนี้ก็เป็น outer formwork ด้านนอกนะครับ เราใส่แล้วเดี๋ยวเราจะลงไม้อัดทั้งหมดแล้วเราก็จะเริ่มลงเหล็กแล้วนะครับ ลงไม้อัดแล้วก็ปรับแบบนะครับแล้วก็ สามารถลงเหล็กได้เลยนะครับโอเคเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งนะครับโอเคสุดยอดนะครับ โอ้ฟ้าฝนมาด้วยความมืดครึ้มเลยครับตอนนี้ แต่เราก็สามารถใส่ formwork ทั้งสองฝั่ง สำเร็จแล้วนะครับ สวยงามมากเลย ครับตอนนี้เห็นไหมครับว่าเราติดตั้งตัว outer shutter เรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็มีตัว wing form ทำให้มันครบ loop ของการที่เราจะสามารถ ลงเหล็กเสริมชั้น bottom แล้วก็ชั้น กำแพงได้นะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวเราใส่ไม้อัดก็สามารถดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างหลังกำลังใส่น็อตนะฮะตัวจอย ทีมงานกำลังใส่ น็อตอยู่ครับ นี่นะครับ outer shutter ของเรา นะครับฝั่งโน้นฝั่งโน้นคือฝั่งแม่น้ำนะครับ ใส่เสร็จแล้วอันนี้ฝั่ง back span นะครับ โอเค ชิ้นสุดท้ายกำลังลอยขึ้นมานะครับชิ้นสุดท้ายอยู่นี่ นี่นะครับตามสูตร เราต้องทำงานต่อสู้กับเวลานะครับต้องแข่งขันกับเวลาเพราะว่าฟ้าฝนกำลังจะมาเลยนะครับ โอเคครับ wing form ตัวสุดท้ายแล้วนะครับนี่ ครบแล้วครับ ตอนนี้ formwork ของเราเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว step ต่อไปเราก็จะมาปูไม้อัด formwork เราเสร็จแล้ว โอ้โหสุดยอดมากเลยครับวันนี้ ทีมงานจบเกมครับ ปิดหมดสี่ตัว ครับวันนี้สุดยอดมากๆเลยนะครับทีมงานจัดไปสี่ตัว วันหนึ่งปีนป่ายกันทั้งวันเลยนะครับวันนี้ ด้านบนนั้น สำเร็จแล้ว